Bubble eater โอเค ให้หม่ำเลย จะพอบับเบิ้ลนะลูก นี่พี่แปมหม่ำแล้วนะงำงำงำหนูได้สองลูกเลยงำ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 แพงหม่ำเลย งำเก่งมากได้ไหมคะได้ไหมคะลูกมองดีๆลูก Open and งำ
นะ
งำไม่ได้ เนี่ยได้ไหมคะ
นี่นี่นี่
Open and
เดี๋ยวนี่นั่ง เดี๋ยวนี่ได้
ลูกใหญ่ลูกใหญ่
ใหญ่แล้วมาก่อนลูกใหญ่
ได้ไหมคะได้ไหมคะจ้าเลยจ้าโอ้ยฉันเจอมาฝ่ายนะ แต่น้อง โอ้ ครึกครื้นนะสาวเต็มเลย เนี่ยบอกโอ้ชอบเลย โอ้นี่เป็นหนึ่งเดียวเลยเหรอโอ้ดาวล้อมเดือน
นี่ไม่ยอมง่ำเลย
โอ้ สาวๆดูแลลูกเดียวของเราไว้ด้วย นี่ไงโอ้ เก่งมากค่ะทีมทางนี้ลูก Big bubble เฮ้ยงำโอ้โห นี่มองข้ามมองผ่าน โอ้โหเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวเราเล่นกับบับเบิ้ลกันรอบสุดท้ายแล้วกันนะลูกนะ We gonna play little bubble for last time. ได้ไหมคะแพงได้ไหมคะ
เออน้องนี่
โอ้ big one จำไปเลยจำ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่
ไม่เป็นไรแบ่งกันค่ะให้ทุกคนเลยค่ะ
เนแบ่งให้สาวหน่อย เอาละค่ะ last time. Bye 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 bubble eater bye bye.